เดี๋ยวจะไปช่วยคุณพ่อติด เอาตามนี่แหละ เออ ตามประมาณนี้แหละ นี่แหละ
นี่แหละ
ตรงนี้แหละ ตามนั้นเลย มา
น็อตสั้นวะ
เออ เราต้องใช้น็อตสั้นนะ ใช้น็อตยิงเหล็กกันนะ
เออ มันคือทีม
ใบกระดาษเสื้อ เอาแบ่งกัน
ไป มา เอาหูมันมา ตามแนวนี้เลยเนาะ
เออ เจ้าก็ยิงใส่นั่นทางเทิงนี่แหละ
เดี๋ยวจะทำเข้า
มันพอดี เอาลองไอ้นี่มาวัดดูสิ มันพอดีไหม มันเลยไหม นี่ นี่
คุณยาวเลย
โอ้โห คุณน่ะ
ตาย
เราต้องตัดออกเนาะ
ครับ เป็นตัดออก
ตัดออกประมาณนี้เนาะ ให้มันอยู่ตรงนี้เนาะ อยู่ในนี้ซะเนาะ
เฮ้ย ตุ๊ ไปแล้วนะ จัดการกัน ยิ้มเสือไปฮะ
เออ
ไป ไป ไป
ดันมาทางนี้อีกแต่ไหน เออ
ดีเนาะ ตรงประมาณนี้เนาะ
มันกลับ
ประมาณนี้เนาะ ใช่ไหม
นี่ครับ
ตัดออกก็ประมาณนี้ ตัดประมาณนี้
เปิด
ตัดประมาณนี้
ลวดในห้องคือ
โอ้
เปิดอันนั้นออก ปิดห้องลวดนี่
เดี๋ยวมาร์กไว้ก่อน
เออ อย่าเปิดอาสาไว้คันใดเขาจะปีนเข้ามาได้
มันได้ติดตัด
กลางคืนเลยต้องปิดกลางคืน
เนี่ย
ปิดแล้วก็
เอาลูกหมูมาอยู่
ยิงข้างนี้ก่อน
เออ เดี๋ยวยังตัด
โอ้โห เนี่ยยังตัดครับ
มันมีวางล็อกนะ
นั่นเหรอวะ เฮ้ย เอาลูกมานะ สิได้อาบน้ำแต่เว้น มันสิหนาว
เพิ่น
จะว่า
อย่าลืมคนพัดลมมา
เพิ่นจะว่าพาวแล่นเอา เจออีพวงไปหับลูกเด้อว่า เอ้า คือบ่มาว่ากินเบิ่งว่า
เอาว่าจะนะ
มัวไปกินมันเขา
ไปใส่ไปตลาดแล้วมั้งเมื่อกี้นี้
เออ เจอไหม
นี่เห็นเมื่อกี้รถไป
เออ ไปได้ไปตลาด
เป็นตัวกลาง
มีตัวกลางด้วยบ่
ครับ
เอา
น่าจะแพง พันกว่าบาท
ไปรับสายหน่อย มีตัวกลางด้วย
ลูกโทรหรือเปล่า
ไอ้ตัวข้าง
ค่ะ จ้า
แล้วค่อยตัดก่อนไหมเดี๋ยวมันไม่พอดีนะ ตัดแล้วก็ค่อยซุบใส่ตัวข้างนี่ เดี๋ยวตัดก่อนก็ได้ มันจะได้
ค่ะ ค่ะ เข้าใจค่ะกำลังยิงอยู่กำลังค่ะ
มา ตัดซะเลย ไหน ตัดตรงไหน ตัดตรงนี้
ใช่
เนาะ
ปอกเอาเลย
ตรงนี้เนาะ หรือว่าใส่ตัวกลางก่อนไหม
ครับ
เอาใส่ตัวกลางก่อนก็ได้ เอาตัวกลางยัดใส่ดูสิ เออยิงตัวกลางก่อน โอเคพอถือไว้นะ ครึ่งหรือยังสายตา ครึ่งแล้วเนาะ น่าจะครึ่งแล้ว
ถึงแล้ว
โอ้ยิงไปได้เลยเนาะ
เหล็ก
โอ้มันก็อยู่ประมาณนี้นะเอาถอดออกทั้งนั้นแล้วดึงไปโน่นเลย เดี๋ยวผมจะได้ยิง ติดนะ ยิงตัวหนึ่งก่อนก็ได้เนาะ
ครับ
แล้วค่อยบิดเอาเนาะ
การยิงไม้ก่อนนะคะก่อนจะตั้งไม้
ลองใส่ดูคืออยู่ป่ะ
น่าจะตัดเหล็ก
ตาของเธอจะเอายาวๆเลยบอก
ไม่ยาวแล้ว ได้อยู่เนาะ
ค่ะ
มันไม่สวยได้เพราะว่าเอาเหมือนเพื่อนแหละ แนบตรงนี้ได้ไหม
มันเลยครับ
เย่
นี่เนาะ ตรงนี้เนาะ มันจะได้เท่ากันนะ อันนี้นะ
ครับ นี่ตัวนี้
ตัดประมาณนี้เนาะ
ครับ
อือฮึ ก็หาหัวน็อตให้หน่อย เดี๋ยวจะขีดไว้ก่อน ถอด ช่วยถอดไหม ตัดซะก่อน มันยากแท้ เดี๋ยวเรามองปลั๊กไฟเฮา อ่ะ เสียบให้หน่อย โอเค น่าจะได้นะรอบนี้ ยิงเลยเนาะ ยิงตัวนี้ไหม หรือว่าเอาแค่รูเดียวนี่ก็พอแล้วเนาะ อยู่ไหม
แค่รูเดียวก็พอแล้ว ตรงกลาง
เฮ้ย เราต้องใส่ผ้าม่านก่อนไหมคุณพ่อ
ต้องใส่ผ้าม่าน
เออ
ครับ เทียบที่ต้องใส่ก่อน เกือบลืมใส่ม่านก่อน
ใส่ม่านก่อนนะ
อ้าว ได้นั่นก่อน
มันไปยังไง อย่างนี้เนาะ อ่ะ แย่มา แย่มาคุณพ่อ โอ้ สวยงาม โอ้ พอดีเลย <laughs> สวยเนาะ ผ้าม่านโชว์ นะ โอ้ สวยงาม ปาโถ ปาจิโถ ปาจิโถ <laughs> ไหนๆ พ่อ เห็นฮุ่งอยู่บ่ แง่ฮูบ่ค่อยถืกเด้พ่อนี่ ฮูผ้าม่านบักใหญ่ผ่ามือนี่ แง่บ่ถืก ปาด บ่แม่นขนาดฮูคือน้อยกว่านี้ มันคือยังแง่ถืกอยู่ซั่นนะ
แปลกเลยเนาะ
โอ้ย พ่อนี่ แนวแง่เป็นตาบ่ถืกก็ถืกเนาะ ปิดไฟแง่ก็ยังถืก มันเป็นจั่งใดเนาะบ่ <laughs> เบิ่ง เบิ่ง โอ้
มือกระดับ มือ
โอ้ย
มือคนคัก
น่ะ ผมแง่ปุ๊บ มับรถนี่ เห็นบ่นี่
เอ้ย แง่ง่ายเนาะ
ฮะ คุณพ่อแง่บ่เข้าเว้ย ฮูต้องบักใหญ่ <laughs> สมพ่อ
เห็นอยู่แต่เห็นไม่ชัด เห็นคนน่ะ
ต้องเอาเข้าก่อน
เอา ตัวนั้นก็ใส่ได้บ่ หรือว่าทีเดียวบ่ อันนะ เดี๋ยวค่อยใส่เนาะ
ครับ
นี่ก่อนเนาะ แบบนี้ใช่ไหม หมุนใส่เลยก็ได้มั้ง หรือไง นี่
ครับ แบบนี้
เอา
แล้วก็หมุนเข้าเลย
หมุน อ๋อ โอเค เอาเลยเนาะ เอา อยู่ จบ แจ๋ว โอ้โห อื้อหือ ไม่อยากจะเชื่อเลย มีผ้าม่านตกแต่งสวยงามด้วย <laughs> เอ้า สวย
แต่งสวยงามแต่ไม่ได้กันอะไร
กันอยู่คุณพ่อ กันยุงบินทะลุไง
ใช่ กันยุง
เออ ยุงมันจะบินทะลุตรงนี้ไม่ได้ ต้องบินทะลุข้างบน โอ้ เอ้า ไปยืนแอคท่าดูสิ ทั้งสองคนนี่ โอ้ เอา ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหน่อย
ค่ะ ขอขอบคุณเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีที่มอบผ้าม่านให้คุณพ่อกับคุณแม่ครอบครัวเราเนาะ ที่ได้สวยงามทีเดียวเลย ค่ะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้เงิน มีแล้วขอให้มีอีก ขอให้ร่ำรวยมากๆ ค่ะ
ครับผม ครับ นะ โอเคนะทุกท่าน ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ